เคยรู้สึกกึกเหมือนจมอยู่ในรายละเอียดของโปรเจกต์แล้ว ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนไหมครับ เชื่อ เชื่อผมเถอะครับ ผมเคยเป็นมาก่อนนั่นแหละครับ คือที่ที่ Mind Mapping เข้ามาช่วยกอบกู้สถานการณ์ งั้นมาดูกันผมทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลย ผมจะหาหน้ากระดาษเปล่าๆหรือไม่ ก็เปิดโปรแกรม Mind Mapping ในคอมขึ้นมาครับ ตรงกลางเนี่ย ผมจะเขียนชื่อโปรเจกต์ลงไปเลยครับ เป็นหัวข้อใหญ่ดีตัวนา จากนั้นผมก็จะแตกแขนงออกไปเป็นส่วนสำคัญครับ เช่น เป้าหมายทีมงบประมาณ แล้วก็ไทม์ไลน์แต่ละอันก็จะมีกิ่งก้านของตัวเอง ง่ายใช่ไหมครับ แต่ความมหัศจรรย์มันอยู่ตรงนี้ครับ ผมจะแตกย่อยแต่ละกิ่งออกไปอีกครับ อย่างเช่นใต้หัวข้อทีม ผมก็จะจดลงไปว่าใครรับผิดชอบอะไรบ้าง ใต้หัวข้อใบไทม์ไลน์ผมก็จะแบ่งเป็นสัปดาห์ หรือเป็นเฟสเฟสไปครับ ทันใดนั้น ความคิดที่กระจัดกระจายทั้งหมด ก็เริ่มดูเหมือนแผนขึ้นมาทันทีเลยครับ แล้วผมก็ชอบทำให้มันดูเป็นภาพด้วยนะครับ ผมใช้รหัสสี แล้วก็ไอคอนเล็กที่เพื่อแยกงานต่างๆออกจากครับ นี่ไม่ใช่แค่เพื่อความสนุกนะครับ แต่มันช่วยให้สมองของผมจำอะไรได้เร็วขึ้น แล้วก็เห็นว่าทุกอย่างเชื่อมโยงกันยังไงดี กว่าการจ้องมอง list ที่น่าเบื่อเยอะเลยครับ เวลาผมแชร์ Mind Map กับทีมทุกคนก็จะเข้าใจตรงกันทันทีเลยครับ เราทุกคนจะรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างทำตามลำดับไหน แล้วใครเป็นคนรับผิดชอบงานไหนครับ ดังนั้น ถ้าคุณอยากจะควบคุมโปรเจกต์ของคุณ ลองเริ่มต้นด้วย Mind Map ดูนะครับ มันเปลี่ยนเกมจริง ๆ ครับจำไว้นะครับว่าแผนที่ชัดเจนหมายถ้าอึงโปรเจกต์ที่ราบรื่น ลองใช้ Mind Map ดูสิครับ แล้วคุณจะทึ่งว่าคุณรู้สึกเป็นระเบียบมากขึ้นแค่ไหน แล้วถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็กดปุ่มติดตามไว้เลยนะครับสำหรับเคล็ดลับการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อให้ชีวิตการทำงานของคุณง่ายขึ้นครับ